สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ แอนอังคณาเซ็กซี่สตาร์อาการทรุด หมดเงินรักษาแห่ส่งกำลังใจ แฟนๆส่งกำลังใจอยากช่วยแอนอังคณาเซ็กซี่สตาร์อาการทรุด เต๋าทีวีพูเผยภาพ แห่ส่งกำลังใจแฟนๆอยากช่วย อยากระดมทุนเพื่อช่วยเซ็กซี่สตาร์อาการทรุดต้องเจาะคอฟอกไต เต๋าทีวีพูเผยภาพอดีตเซ็กซี่สตาร์แอนอังคณาทิมดี ขณะอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมข้อความแจ้งว่าอาการทรุดรอบสอง แอนอังคณาทิมดี เซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่ อาการทรุดต้องเจาะคอฟอกไต หมดเงินค่ารักษา สามารถโอนเงินเข้ามาช่วยกันได้ที่หมายเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง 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 ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ค่ะ ธนาคารกสิกรไทย อังคณาทิมดี ขอบพระคุณมากค่ะ ขณะที่มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ส่งกำลังใจให้หายป่วยโดยเร็ว พร้อมทั้งอยากระดมทุนช่วยเหลือ อาทิระดมทุนค่ารักษาให้แกบ้างคงดี สมัยก่อนแกคือไอดอล โอนเงินไปสมทบทุนค่ารักษาคุณแอนแล้วค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณแอนสู้ๆนะคะ สมัยก่อนสวยมากๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะคะ เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ